ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะ เรามากางเต็นท์ที่สวนยายเภานะคะ อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะ ก็แบบว่าโหเข้ามาแล้วแบบว่ามันเหมือนแบบหลุดมาอีกโลกหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ นี่เลย นี่ก่อนอื่นนะคะ เราเข้าไปเราก็ต้องไปติดต่อก่อนนะ หรือว่าจะโทรมาก่อนก็ได้นะคะ โทรมาจองก่อนก็เข้าไปติดต่อในห้องนี้นะคะ ก็จ่ายตังค์คนละ200 บาทนะ แล้วก็เขาก็จะให้เลือกหลักมา เป็นไม้อะมีเลขอะว่าเราจะเอาเลขอะไรอะไรเงี้ย นี่ก็จะเป็น ลานกว้างๆเลย ฝั่งนี้จะเป็นธารน้ำนะคะ ตรงนี้ เราก็เลือกกางได้เลย ที่สวยมากอะ คือแบบว่าเป็นกว้างๆ แล้วก็มีต้นเนี่ย ต้นจามจุรีเหรอ เป็นร่มเงาแบบนี้ และอันนี้ก็จะเป็นรถลีมูซีนของเรา <laughs> เราจะมีรถลีมูซีนไปเลยค่ะ ขนของไปนะคะ รถลีมูซีนของเราไปเลยไปเลย นี่ไอ้ที่หลักที่เบสบอกเมื่อกี้ก็คือไอ้นี้นะคะ ตอนที่เราไปลงทะเบียนเนี่ย เขาก็จะให้เลือกว่าเราจะเอาเลขอะไร แล้วก็บอกเขา เขาก็จะจดไว้ ว่าเราเอาเลขอะไรอะไรเงี้ย นี่ เราก็กางอยู่ริมน้ำ บรรยากาศดีมากเลยนะทุกคน เนี่ยริมธารแบบนี้เลยอะ่ะ เหมาะแก่การพักผ่อนเป็นอย่างยิ่ง วันนี้เรามาพักผ่อนนะ พาเพื่อนๆมาพักผ่อน เครียดจากงานแล้วก็มาพักผ่อน ยกล้อด้วยยกล้อ ล้อ เรากางเต็นท์เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวก็จะพาไปสำรวจรอบๆนะว่ามีอะไรบ้าง ที่สวนยายเภาแคมปิ้งนะคะ ก็จะมีอาหารตามสั่งด้วยนะ มี สั่งได้ถึงประมาณ5 โมงนะคะ มีหมูกระทะ มีอะไรเงี้ย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เรามาติดต่อตอนแรก แล้วก็จะเป็นร้านค้าด้วย นี่นะ ข้างในก็จะเป็นร้านค้า มีน้ำดื่ม มีอะไร มีติมด้วย นี่นะคะ กฎระเบียบก็จะมีประมาณนี้ห้ามนำสัตว์เลี้ยงสามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้แต่ต้องดูแลความสะอาดแล้วก็ควบคุมด้วยมีปลั๊กไฟให้ห้ามก่อไฟบนพื้นหญ้าหลัง4 ทุ่มห้ามส่งเสียงดังนะคะแล้วก็ห้ามละเมิดกฎของเขานะคะถ้าละเมิดกฎเขาก็จะเชิญออกนอกพื้นที่ไปเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดู ห้องน้ำ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน นี่มีห่วงยางด้วยเล่นน้ำได้ เดี๋ยวมาดูห้องน้ำกันห้องน้ำตรงนี้ก็จะเป็นของผู้หญิงของผู้ชายก็ถัดไปตรงนู้นนะคะแล้วก็จะมีตรงข้างหน้าก็เป็นน่าจะเป็นล้างจานอะไรพวกนี้ ล้างภาชนะต่างๆเนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ของผู้หญิง ก็จะมีห้องอาบน้ำ ก็จะมีห้องอาบน้ำด้านในนะคะแล้วก็เป็นชักโครกด้านนอกเนาะ ก็จะมีประมาณ5ห้อง ฝั่งละ5ห้อง ก็10ห้อง ประมาณนี้ สะอาดโอเคอยู่นะทุกคน ทุกคนตอนนี้นะคะก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วเราจะไปเล่นน้ำกันเดี๋ยวจะพาไปเล่นน้ำนะเพราะว่าอยู่ ใกล้ลำธารใช่ไหม นี่ เดี๋ยวจะไปโดดน้ำกัน อย่าเดินลัดสนามหญ้าเขานะเดี๋ยวเขาว่าเอานะจ๊ะ เนี่ยเดินให้มันเห็นไหมมีคนเปลี่ยนชุดพร้อม เนี่ยต้นไม้ต้นนี้ก็มีบันไดไต่ขึ้นไปได้นะโดดตูมลงไปเลย ยังมีบันได เดินลงไปได้แล้วก็เล่นน้ำได้เลยสบายสบาย นี่ต้นไม้ต้นนี้ก็ มีให้ปีนขึ้นไปได้ มีเชือกให้โหน กระโดดน้ำได้เลย ขึ้นไปดูตรงนี้ ไม่ได้กระโดดน้ำนะ ขึ้นไปดูเฉยๆ เหมือนลิงเลย มีเชือกให้โหนอ่ะ เอาเดินดีๆนะ ไหนบอกไม่ลึกไง ไม่ลึกเลยหน้าอกแล้วน่ะ อ่านข้ามไปถึงฝั่งนู้นแล้วนั่งเล่นน้ำสบายใจเลย ดูเขานอนเนี่ยดูเขานอนสบายใจเลย โอ้ยแดดก็ร้อน เกาะเป็นลูกลิงเลย โหยที่รัก อย่างลึกเลยเนี่ย โอ้ โหยลอยคอโหยตรงนี้ลึกเว้ย
ขย่งไว้
นี่ <laughs> ขย่งอยู่
เกาะไว้เกาะไว้
<laughs>
นิดเดียวไม่กี่ก้าวหรอก
คนขาสั้น
น้ำเย็นนะ
โอ้ยโอ้ยตรงนี้น้ำเย็นมาก
<laughs>
โอ้ยตรงนี้น้ำเย็น ตรงเมื่อกี้มันจะแบบว่าอุ่นๆหน่อยแต่ตรงนี้เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ โอ้ ข้างล่างนะทุกคนก็จะเป็นแบบก้อนหินก้อนหินน่ะ ก็จะแบบมีขี้ตะไคร่ลื่นๆอ่ะเวลาเดินต้องแบบว่าค่อยๆเดินนะอย่าเร็วเร็วแล้วเดี๋ยวมันลื่น เรียกอะไรนะหล่อลื่น <laughs> ลื่นแล้วก็จะหล่อลื่น ไปเดิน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 
ไม่เป็นเย็น
โอ้ยตรงนี้ลื่นเลยหินไป ทุกคนเล่นน้ำ เหนื่อยๆนะคะ ขึ้นมาก็กินข้าวนะ ไปสั่งที่ร้านอาหารตามสั่งได้เลย ครัวเขาปิดประมาณ5 โมงนะ แล้วก็สั่งไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็บอกว่ามาเอา5 โมงหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวป้าเขาก็ทำไว้ให้นะคะ นี่ทุกคนหน้าตาแบบนี้ไม่ต้องเตรียมอาหารก็ได้ <laughs> แบบว่าอยากแบบปุ๊บปั๊บมาเลยได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วย บ๊ายบาย